A ML Corporation, also mentioned tower. Let's go. <laughs> okay, this is. Rolex is all like keep to the comment Like this. this is like a soccer player. Also, I just tell What is this? Okay, don't run me. This left pass. At goal to six. Close. Sorry, we go now. I like Kita she Lift. This is a Mac Copper <laughs> Let's go to this one. This is a lift. Life is Modern Life. This map is uh, so called pleasure. Open, please. What this what is this? Go to L. This is an air compressor, a compressor. What it is? Uh, not this one. This one is a, a special lift. It's a car of a car beat.

ไลเลือกเพเลยยังไม่มีเสียงเลยนะอืะไรเนี่ยนี่ฉันให้อะไรกหน่งสามหนึ่กสี่บยนนึก้าห้ขึ้นหนึอยู่นี้อันนี้ดับเบิลกว่า ไม่เลยก็ายไปเกย้เสียวเดียวเปนอะไรโหจะไม่ได้หรอนี้ไม่มีอะไรขอเปิเสียงนะโอเค,อ,เคอ่านภาษาอิเดีผมไม่เข้าใจภาษา,อ,า,าอินเดีเลยภาษาอินเีเออเออไหนอ่ะไหน

疼疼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 疼

เดี๋ยวนะเออคัมทมีไอเอ็นเฮดคอ,อร์ปอเรเหรอเดี๋ยวนะเออเออ <Do this. S 1> เดียร์ดิมันคือวีเอ็นไอไอเอ็นหรือหรอหรอนี่มันคือของของแม็กแม็กคอร์ปอเรชันเอ็ลหรือแม็กไม่รูว้วจะไม่ได้ม้ว่านี่ของโซฮี hết nha Sơ

มาบเนีอแป๊บนึงนะครับฮอโ นัะครบขอปิดก่อนโอเคแล o วก็ทูดีบอนเอ่อเอเซนคอร์ hmm. <it> Gracias. ได้อ่ะ Let's go to สวีดิสไปสว e ดิสกันกิวดนัครับเี็ยวนะโอ้แล้วต้อทำไงอ่ะ

And so uh, that's it.